สวัสดีค่ะเรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะในการเรียนรวีออนไลน์นะคะก็อยากจะนำพี่น้องอา ได้ทบทวนพระธรรมฮีบรูอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าพระธรรมฮีบรูถูกเขียนขึ้นในช่วงเวลาที่ยุคต่างๆนะคะกำลังปะทะกันแล้วก็ดูเหมือนว่าทุกอย่างในสังคมนั้นกำลังคลอนแคลนทำให้คริสเตียนเกิดความสงสัยว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นและพวกเขาควรจะทำอย่างไรดีในความไม่มั่นคงนี้ทำให้ความเชื่อของพวกเขาก็เริ่มคลอนแคลนดังนั้นหัวใจหลักของพระธรรมฮีบรูคือ ให้เราจงเชื่อมั่นเพราะ พระเจ้ากำลังทำสิ่งที่คลอนแคลนเพื่อเราที่จะเรียนรู้แล้วก็ดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อและไม่ใช่ตามสิ่งที่ตาเรามองเห็นดังนั้นพระเจ้าให้เราสร้างชีวิตบนความถาวรมั่นคงของสิ่งที่เป็นนิรันดร์และไม่ใช่บนความไม่เสถียรภาพหรือว่าบนสิ่งที่ไม่มั่นคงถาวรของสิ่งชั่วคราวนะคะค่ะในพระธรรมฮีบรูบทที่สิบสองที่อาจารย์ภักดีนะคะได้สอนไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้เรารู้แล้วว่าผู้เชื่อชาวยิวได้รับจดหมายฉบับนี้กำลังอยู่ในช่วงเวลาที่เหน็ดเหนื่อยแล้วก็ต้องการที่จะยกเลิกแล้วก็เลิกเชื่อแต่ว่าผู้เขียนก็ได้หนุนใจให้พวกเขาก้าวหน้าต่อไปในการดำเนินชีวิตคริสเตียนโดยยกตัวอย่างของภาพนักวิ่งนะคะที่อยู่ในลู่วิ่งคือเขาต้องพยายามแล้วก็บากบั่น อย่างเต็มที่นะคะที่จะ ไปถึงความสำเร็จถึงเส้นชัยหรือว่าถึงเป้าหมายที่เขาตั้งไว้นั่นเองนะคะแม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากก็ตามเขาจะต้องเอาชนะตัวเองแล้วก็ละทิ้งสิ่งที่ถ่วงอยู่อาจจะเป็นความบาปแล้วก็มองไปถึงสิ่งที่เป็นเป้าหมายนะคะก็คือพระเยซูคริสต์นั่นเองผู้ที่สู้ทนต่อกางเขนและผู้ที่เบิกทางแห่งความเชื่อของเราทั้งหลายและทำให้ความเชื่อของเราทั้งหลายสมบูรณ์นั่นเองค่ะ ค่ะพี่น้องคะเมื่อเราพูดถึงการตีสอนพี่น้องคิดถึงเรื่องอะไรบ้างเราอาจจะคิดในด้านลบว่าการตีสอนนั้นเป็นการลงโทษ การทำให้เจ็บยกตัวอย่างเด็กๆในตอนที่เราเป็นเด็กเนี่ยนะคะพ่อแม่อาจจะทำโทษเรา เราเวลาที่พ่อแม่ทำโทษเราใช่ไหมคะเราก็มักจะ โกรธแล้วก็เสียใจแล้วก็ ไม่พอใจแล้วก็มีคำถามว่าทำไมพ่อแม่ถึงตีสอนเราทำไมต้องทำกับเราแบบนี้แต่สาเหตุที่พ่อแม่สอนเรานั้นก็เพราะว่าเราทำผิดและพวกท่านเองต้องการที่จะสอนเราว่าสิ่งที่เราทำนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีเพื่อที่เราจะไม่กลับไปทำซ้ำอีกการที่พ่อแม่ตีสอนเรานะคะก็เพราะว่าท่านทรงรักเราแล้วก็ปรารถนาให้เราทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้นการตีสอนนั้นอาจทำให้เราเจ็บ แต่ก็เป็นประโยชน์ต่อชีวิตของเราเป็นอย่างมาก เราอาจจะเคยได้ยินสำนวนสุภาษิตของไทยที่บอกว่ารักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีถ้ารักวัวเราก็ต้องผูกไว้ใช่ไหมคะแต่ถ้าเรารักลูกเราก็ต้องตีตีสอนเขาในสิ่งต่างๆที่เขาทำไม่ดีไม่ใช่เข้าข้างหรือว่าตามใจเขานะคะเมื่อเขาทำผิดเราก็ต้องสอนให้เขารู้ในทางที่ถูกต้องและดำเนินชีวิตในทางที่ถูกต้องด้วยเช่นกันค่ะ เช่นเดียวกันนะคะการตีสอนของพระเจ้าที่พระองค์ทรงตีสอนเราก็เพราะว่าพระองค์ทรงรักเรานะคะการตีสอนหมายถึงการสอนการเตือนการว่ากล่าวการฝึกวินัยการแก้ไขการอบรม พระเจ้าทรงตีสอนชาวยิวก็เพื่อนำพวกเขากลับมาสู่การ จำนนและการเชื่อฟังพระเจ้าอีกครั้งในขณะที่ พระองค์ตีสอนนั้นไม่ได้เป็นเรื่องที่น่ายินดีแก่ทั้ง ตัวพระองค์เองแล้วก็ตัวบุตรนะคะซึ่งก็คือเราทั้งหลายนั่นเองแต่ผลของการ ตีสอนของพระองค์ก็เพื่อประโยชน์ของเราเพื่อที่เราจะมีส่วนร่วมในพระลักษณะของพระเจ้าก็คือความบริสุทธิ์ และก็มีสันติสุขและความชอบธรรมค่ะ และในหัวข้อที่เราจะมาศึกษาในวันนี้นะคะเป็นเรื่องที่คาบเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้วันนี้นะคะอยากให้เรามาศึกษาพระวจนะของพระเจ้าร่วมกันในพระธรรมฮีบรูบทที่สิบสองข้อที่สิบสองถึงสิบเจ็ดนะคะถ้าพี่น้องท่านใดนะคะมีพระมีพระคัมภีร์นะคะก็ให้เราเปิดแล้วก็ศึกษาแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมกันนะคะ ก็อยากจะเริ่มต้น การเรียนรู้ในวันนี้โดยการตั้งคำถามกับพี่น้องว่า พี่น้องคิดว่าสิ่งที่ยากที่สุดของการดำเนินชีวิตคริสเตียนในทุกๆวันนี้คือเรื่องอะไร ค่ะเราอาจจะมี เรื่องเยอะแยะมากมายใช่ไหมคะแต่ว่า ในพระธรรมตอนนี้นะคะกำลังบอกว่าสิ่งที่ยากที่สุดของการดำเนินชีวิตคริสเตียนในทุกวันนี้ก็คือการดำเนินชีวิตโดยไม่อ่อนเปลี้ย จากพระธรรมตอนนี้นะคะผู้เขียนกำลังคิดถึงชีวิตประจำวันแล้วก็ การต่อสู้ในหนทางคริสเตียนสามประการด้วยกันประการแรกก็คือ ลุกขึ้นมาใหม่และดำเนินในหน้าที่ของตน ค่ะ พี่น้องคะเรามีท่าที ท่าทีที่เราควรตอบสนองต่อการตีสอนของพระเจ้าเป็นอย่างไร เราโกรธพระเจ้าไหมเราดูหมิ่นไหมเราท้อใจท้อถอยหรือว่า ละเลยต่อการตีสอนนั้นไหม คริสเตียนบางคนอาจจะท้อถอยเมื่อถูกพระเจ้าตีสอนความท้อถอยเหล่านี้นะคะก็จะกัดกร่อนชีวิตของเราทำให้แขนหัวเข่าและเท้าข้อเท้าฝ่ายวิญญาณของเรานะคะ อ่อนล้าแล้วก็หมดกำลัง ดังนั้นผู้เขียนฮีบรูจึงหนุนใจ ให้ผู้ที่อ่านจดหมายนะคะ พระธรรมฮีบรูบทที่ สิบสอง ข้อที่ สิบสอง ถึง สิบสาม นะคะ บอกไว้ว่าเหตุฉะนั้นจงเสริมกำลังมือที่อ่อนแรงและเข่าที่อ่อนล้า และจงทำหนทางให้ตรงเพื่อเท้าของท่าน เพื่อว่าขาที่เขยกนั้นจะไม่เคล็ดแต่จะหายเป็นปกติ ค่ะ พี่น้องคะเมื่อเราถูกตีสอนนะคะ เราควรที่จะแสดงความยำเกรงต่อพระเจ้าแล้วก็ แสดงความจำนนต่อน้ำพระทัยของพระเจ้าและใช้ประสบการณ์ที่พระองค์ทรงตีสอนเรานั้น เพื่อฝึกฝนชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเราให้ดีขึ้น อย่าให้เราท้อใจหรือว่าหมดกำลังใจเมื่อรับการตีสอนจากพระเจ้า แต่ว่าให้เราลุกขึ้นแล้วก็เดินหน้าต่อไปกับพระเจ้า และหน้าที่หลักของเรานะคะคือช่วยเหลือผู้ที่อ่อนกำลัง ให้เขามีกำลังขึ้นใหม่ในพระเจ้า เราต้องมีชีวิตที่เป็นแบบอย่างที่ดี เพื่อให้ผู้อื่นเห็นทางที่ถูกต้อง แล้วก็ทางที่ถูกที่ควร และเพื่อเขาทั้งหลายนะคะ จะดำเนินชีวิต แล้วก็เดินในทางที่ถูกต้องด้วยเช่นกัน นอกจากนั้นเราต้องขจัดสิ่งที่ทำให้คนอื่นสะดุดออกไป เพื่อขาที่ไม่ดีหรือขาที่เขยก จะเดินได้อย่างสะดวกขึ้น นอกจากนั้น ยังต้องเรายังต้องเสริมสร้างพระกายของพระคริสต์นะคะ ให้เติบโตขึ้น และเราและต้องมีชีวิตที่เชื่อฟังแล้วก็ติดตามพระคริสต์อีกด้วย ค่ะ ก็อยากจะหนุนใจพี่น้องนะคะว่าถ้าวันนี้เราเองกำลังถูกพระเจ้าตีสอน และเราเองท้อใจ หมดกำลังใจที่จะเดินต่อไปนะคะ ก็พระคำของพระเจ้าก็ได้หนุนใจว่า อย่าให้เราท้อใจนะคะ แต่ว่าให้เราลุกขึ้นมาใหม่ เพราะพระเจ้าทรงตีสอนผู้ที่พระองค์ทรงรัก และเราทั้งหลายก็เป็นผู้ที่พระองค์ทรงรักนะคะ และพระองค์ก็ต้องการให้เราทั้งหลายมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลง ไม่เพียงแต่เพื่อตัวเราเอง แต่ว่าเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้อื่นค่ะ และประการที่สองนะคะก็คือมุ่งสู่เป้าหมายของคริสเตียนนะคะ จะอยู่ในข้อที่สิบสี่นะคะ จงมุ่งมั่นที่จะได้อยู่อย่างสงบสุขกับทุกคน และที่จะได้ความบริสุทธิ์ เพราะถ้าปราศจากความบริสุทธิ์แล้ว ก็จะไม่มีใครเห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเลย ค่ะ ชีวิตของเรานะคะ อาจจะมีเป้าหมาย เยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายในการ ฉันจะเรียนให้จบภายในสี่ปี ฉันจะเรียนให้จบภายในสองปี จะมีรถ จะมีบ้าน จะมีอาชีพ มีอนาคตที่ดี จะท่องเที่ยวรอบโลกนะคะ แต่รู้ไหมคะว่าเป้าหมายชีวิตคริสเตียนคืออะไร หนึ่งก็คือมุ่งสู่ความสงบสุขหรือว่าสันติสุขนั่นเองนะคะ ในภาษาเดิมคำนี้ไม่ได้หมายความว่าแค่ปราศจากความยุ่งยากแต่หมายถึงความดีเลิศทั้งมวลของพระเจ้าที่พระองค์ทรงเตรียมไว้ให้กับผู้เชื่อ ผู้ที่เชื่อฟังพระองค์นะคะ คริสเตียนต้องมีเป้าหมายที่ การเชื่อฟังพระเจ้าอย่างเต็มที่เพื่อชีวิตจะได้พบกับความสุขสมบูรณ์ ความดีและความสำเร็จ นอกจากนี้สันติสุขยังหมายถึงสันติ ระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ คือไม่มีความเกลียดชัง ต่างเห็นแก่ประโยชน์ซึ่งกันและกัน มีความรัก มีการให้อภัย และรับใช้ซึ่งกันและกัน และพยายามอยู่ด้วยกันให้สมกับได้ชื่อว่าเป็นคริสเตียน พยายามรักษาความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เพื่อที่จะ พยายามจะรักษาความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ที่มาจากการดำเนินชีวิต ชีวิตในพระคริสต์นั่นเองนะคะ ทำไมพระเจ้าถึงบอกเราว่าเราต้องดำเนินชีวิต เป็นผู้ที่สร้างสันติด้วยอะคะ เพราะว่าสันตินะคะจะนำมาซึ่งความสงบสุขทำให้เรา เกิดการปองดองความกลมเกลียวแล้วก็อยู่กับพี่น้องได้นะคะ ดังนั้น เราต้องเป็นผู้ที่สร้างสันตินะคะค่ะประการที่สองนะคะก็คือมุ่งสู่เป้าหมายของคริสเตียนจะอยู่ในข้อที่สิบสี่นะคะบอกไว้ว่าจงมุ่งมั่นที่จะได้อยู่อย่างสงบสุขกับทุกคน และที่จะได้ความบริสุทธิ์เพราะถ้าปราศจากความบริสุทธิ์แล้วก็จะไม่มีใครได้เห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเลย ค่ะชีวิตของเรานะคะเราอาจจะมีเป้าหมายเยอะแยะมากมายใช่ไหมคะบางคนบอกว่าจะเรียนให้จบภายในสี่ปีจะจบป.ตรีป.โทเป็นด็อกเตอร์จะมีอาชีพการงานที่ดี มีบ้านมีรถ ไปเที่ยวรอบโลกไปเกาหลีไปญี่ปุ่นไปดูแสงเหนือเยอะแยะมากมายใช่ไหมคะเป้าหมายในชีวิตของเราแต่เรารู้ไหมคะว่าเป้าหมายชีวิตของคริสเตียนคืออะไร หนึ่งก็คือมุ่งสู่ความสงบสุขหรือว่าสันติสุขนั่นเองนะคะในภาษาเดิมคำนี้นะคะไม่ได้มีความหมายแค่ปราศจากความยุ่งยากแต่หมายถึงความดีเลิศทั้งมวลของพระเจ้า ที่พระองค์ทรงเตรียมไว้สำหรับผู้ที่เชื่อฟังพระองค์นะคะคริสเตียนต้องมีเป้าหมายที่การเชื่อฟังพระเจ้าอย่างเต็มที่เพื่อที่ชีวิตของเขานะคะจะได้พบกับความสุขสมบูรณ์ความดีและความสำเร็จนอกจากนี้นะคะคำว่าสันติสุขยังมีความหมายถึง สันติระหว่างมนุษย์กับมนุษย์คือ ไม่มีความเกลียดชังต่างฝ่ายต่างเห็นแก่ประโยชน์ของคนอื่น มีความรักมีการให้อภัยและรับใช้ซึ่งกันและกันนอกจากนั้นนะคะก็ยังหมายถึงการพยายามอยู่ด้วยกัน ให้สมกับได้ชื่อว่าเป็นคริสเตียนพยายามรักษาความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ที่มี มาจากการดำเนินชีวิตในพระเยซูคริสต์นั่นเอง ค่ะพี่น้องคะ เราต้องเป็นผู้ที่ สร้างสันตินะคะเพราะว่าสันตินั้น จะนำมาซึ่งความสงบสุขคริสเตียนต้องเป็นผู้ที่สร้างสันติทำให้คนที่อยู่รอบข้างเรามีความสุขนะคะและสันตินั้นก็จะนำมาซึ่งความปองดองความรักใคร่ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในพระเยซูคริสต์นั่นเองค่ะ สองก็คือมุ่งสู่ความบริสุทธิ์คำว่าบริสุทธิ์หมายถึง ความแตกต่างการแยกออก พี่น้องคะชีวิตคริสเตียนของเรานะคะไม่เพียงแต่มุ่ง สู่การสร้างสันติหรือว่าความสุขเท่านั้นนะคะหรือว่าความสงบสุขเท่านั้นแต่พระเจ้าได้เรียกร้องให้เราทั้งหลายมีชีวิตที่บริสุทธิ์อีกด้วยทำไมพระเจ้าถึงเรียกร้องให้เรามีชีวิตที่บริสุทธิ์รู้ไหมคะก็เพราะว่าพระเจ้านั้นพระเจ้าของเรานั้นเป็นพระเจ้าที่บริสุทธิ์สะอาดไม่มีมลทินพระองค์ไม่ทำบาปเลยใช่ไหมคะในชีวิตของพระองค์ และเราเองที่ได้ชื่อว่าเป็น บุตรของพระเจ้าเราเป็นลูกที่รักของพระองค์ เราจำเป็นต้องมีชีวิตที่สะอาดบริสุทธิ์เหมือนพระเจ้าด้วยเช่นกันเพราะถ้าเราทำบาปนะคะความบาปนั้นก็จะบังตาทำให้เรามองไม่เห็นพระเจ้าค่ะถ้าเราต้องการที่จะเห็นพระเจ้าเราต้องขจัดความบาปออกไปให้หมดจากชีวิตของเราและทิ้งทุกสิ่งที่มันถ่วงเราอยู่ความบาปอะไรเรามีความบาปอะไรบ้างในชีวิตของเราให้เราละทิ้งให้หมดนะคะบางคนอาจจะ เป็นเรื่องของการ นินทาคนอื่นการ พนันหรือว่าทำสิ่งที่ไม่ดีเยอะแยะมากมายใช่ไหมคะ การที่เราทำบาปนะคะทำให้เรามองไม่เห็นคนอื่นมองไม่เห็นคนรอบข้างหรือว่า แม้กระทั่งมองไม่เห็นพระเจ้านะคะความบาปนั้นจะบังตาของเราดังนั้น ให้เราละทิ้งทุกสิ่งที่เป็นความบาปออกไปแล้วก็ดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ กับพระเจ้านะคะดำเนินชีวิต ให้ สะอาดให้สมกับเป็น ให้สมกับที่เราเป็นลูกของพระองค์นะคะคือเลียนแบบชีวิตของพระองค์ในสิ่งที่ดีงามในสิ่งที่พระองค์ต้องการให้เราเป็นนะคะ ค่ะดังนั้นความบริสุทธิ์จะมีควบคู่กับ สันติสุขความสัมพันธ์ที่ถูกต้องกับพระเจ้าจะนำมาซึ่งความสัมพันธ์ที่ดีต่อผู้เชื่อด้วยกันด้วยเช่นกันนะคะ ค่ะพี่น้องคะคงได้ยิน พี่น้องหลายคนอาจจะเคยได้ยินว่าถ้าเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้าเราก็จะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับ เพื่อนบ้านหรือว่ากับผู้อื่นนะคะรวมถึงเราจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเราเองด้วยเช่นกันค่ะ ค่ะในหลายครั้งนะคะถึงแม้ว่า เราไม่รู้สึกรักผู้อื่นได้ตลอดเวลา เราก็อย่าลืมนะคะว่าเราเองบางครั้งก็เป็นคนที่ไม่น่ารักเราทำสิ่งไม่ดีเยอะแยะมากมายดังนั้นเราจำเป็นต้องเป็นผู้ที่มุ่งหาสันติสุขขณะที่เราดำเนินชีวิต ในพระคริสต์นี้ขอพระเจ้าทรงช่วยเราทั้งหลายนะคะที่จะเป็นผู้ที่สร้างสันติแล้วก็มุ่งสู่ความบริสุทธิ์ของพระคริสต์นั่นเองนะคะให้เราเป็นผู้ที่สร้างสันติ ทำให้ทุกคนที่อยู่รอบข้างเรามีความสุขนำสันติมาสู่โลกนี้นะคะแล้วก็มีชีวิตที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้อื่นและความ และก็สันตินั้นก็จะทำให้ เกิดความสงบสุขเราจะอยู่กับผู้อื่นได้อย่างสงบสุขด้วยเช่นกันค่ะสามก็คือระวังอันตรายนะคะจะอยู่ในข้อที่สิบห้าถึงสิบเจ็ดนะคะ บอกไว้ว่าจงระวังให้ดีอย่าให้ใครขาดจากพระคุณของพระเจ้าและอย่าให้มีรากขมขื่นงอกขึ้นมาก่อความยุ่งยากให้และทำให้หลายคนเป็นมลทินอย่าให้ใครเป็นคนที่ประพฤติผิดทางเพศหรือเป็นคนไม่นับถือพระเจ้าเหมือนอย่างเอซาวผู้ขายสิทธิของบุตรหัวปีเพราะเห็นแก่อาหารเพียงมื้อเดียวเพราะว่าพวกท่านก็รู้อยู่แล้วว่าต่อมาภายหลังเมื่อเอซาวอยากได้รับพรนั้นเป็นมรดกเขาก็ถูกปฏิเสธและไม่พบหนทางแก้ไขแม้ว่าเขาได้แสวงหาพระพรนั้นจนน้ำตาไหล ค่ะเชื่อว่าในชีวิตของเรา เราอาจจะต้องพบเจอกับคำเตือน เยอะแยะมากมายใช่ไหมคะในชีวิตว่าให้ระวังนู่นนี่นั่นสารพัดอย่างใช่ไหมคะเช่นระวังตกท่อระวังลื่นระวังศีรษะหรือว่าในปัจจุบันนี้เองก็เราจะเห็นข่าวในทีวีใช่ไหมคะที่มีมิจฉาชีพนะคะ call center ที่จะโทรมาหลอกเงินของเราโทรมาสอบถามข้อมูลของเราแล้วก็เพื่อที่จะ ลวงเงินของเราไปนะคะก็ ให้เราระวังให้ดีนะคะสิ่งเหล่านี้ ชีวิตของเรามีหลายสิ่งหลายอย่างมากที่เราต้องระวังแล้วดังนั้นเราก็ต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังอันตรายที่จะมาถึงตัวเรานะคะแต่ในพระพระธรรมพีพระคัมภีร์ตอนนี้นะคะก็กำลังชี้ให้เราเห็นอันตรายที่จะคุกคามชีวิตคริสเตียน ผู้เขียนนะคะจึงได้เขียนได้เตือนถึงสิ่งที่เกิดขึ้นท่ามกลางผู้เชื่อก็คือคนที่เพิกเฉยต่อพระคุณของพระเจ้า การพลาด พลาดจากพระคุณของพระเจ้าคือการขาดจากพระคุณของพระเจ้า หรือการทำให้พระคุณของพระเจ้าหลุดมือไปนั่นเองนะคะ คนพวกนี้นะคะ เขาจะเป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่มีรากขมขื่นต่อพระเจ้า แล้วก็มีพวกท่าทีของพวกเขานะคะ มีผลต่อผู้อื่นด้วยเช่นกัน คำว่ารากขมขื่นหมายถึงความเย่อหยิ่ง ความเกลียดชัง การชิงดีชิงเด่นหรือสิ่งใดก็ตามนะคะ ที่เป็นอันตรายต่อผู้อื่น ในตอนนี้เองผู้เขียนนะคะกำลังคิดถึงพระธรรม เฉลยธรรมบัญญัตินะคะ บทที่ ยี่สิบเก้า ข้อที่ สิบแปด ซึ่งอธิบายถึงคนเหล่านี้ คนพวกนี้นะคะ คือคนที่หลงไป จากความเชื่อ โดยการไปปฏิบัติรับใช้พระเทียมเท็จ ไม่เพียงแต่ พวกเขาเองปฏิบัติรับใช้พระเทียมเท็จนะคะ แต่ว่าพวกเขาเองก็ยังสนับสนุนให้คนอื่นทำตามในสิ่งที่เขาทำก็คือปฏิบัติแล้วก็รับใช้พระเทียมเท็จนั่นเองค่ะ คนเช่นนี้นะคะ มีอิทธิพลในทางที่ไม่ดีแก่ผู้อื่นด้วย ในพระคัมภีร์พันธสัญญาเดิมนะคะ ถูกเรียกว่ารากซึ่งก่อให้เกิดความขมขื่น ซึ่งเป็นพิษ ซึ่งคนเช่นนี้นะคะ เป็นคนที่ไม่บริสุทธิ์แล้วก็ประพฤติผิดทางเพศ รวมถึงไม่นับถือพระเจ้าไม่เชื่อฟังพระเจ้าไปกราบไหว้ แล้วก็ปฏิบัติรับใช้พระเทียมเท็จ ตัวอย่างเช่น เช่นตัวอย่าง ชีวิตของเอซาวนะคะ แน่นอนว่าเอซาวเป็นคนที่ขาดการปฏิบัติตามพระคุณของพระเจ้า เรื่องราวของเอซาวนะคะ ถูกกล่าว ในพระธรรมปฐมกาลบทที่ ยี่สิบห้า ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบสี่ แล้วก็บทที่ ยี่สิบเจ็ด ข้อที่ หนึ่ง ถึง สี่สิบห้า นะคะ พระคัมภีร์บอกไว้ว่าเอซาวเป็นคนที่ผิดธรรมะ ซึ่งมีความหมายว่าเขาเป็นคนธรรมดาทั่วไป เป็นคนที่มีชีวิตอยู่เพื่อโลก ไม่ใช่เพื่อพระเจ้า เขามีชีวิตอยู่เพื่อ ปากท้อง เห็นเรื่องปากท้องเป็นสิ่งที่สำคัญกว่าสิทธิหรือว่าประโยชน์ที่พระเจ้าทรงมอบให้กับเขานะคะ เอซาวดูหมิ่นสิทธิบุตรหัวปี แล้วก็ขายแก่ยาโคบเพราะว่าเห็นแก่อาหารเพียงมื้อเดียว ในพระคัมภีร์นะคะ ได้เล่าให้เราฟังว่าขณะที่เอซาวกลับมาจากไร่ใช่ไหมคะ แล้วเขาก็รู้สึกหิวมาก แล้วก็ขณะนั้นเอง ยาโคบก็กำลังประกอบอาหารอยู่ เขาก็เลย ด้วยความหิวของเขานะคะ เขาก็เลยขายสิทธิบุตรหัวปีของเขาให้กับยาโคบ เพราะว่าเห็นแก่อาหารมื้อเดียวนะคะ ค่ะ ซึ่งจากการกระทำของเอซาวนะคะ ทำให้เขาไม่ได้รับพระพรนั้น เพราะว่ายาโคบเป็นผู้ที่ได้รับพระพรนั้นจาก เขา พระพรนั้นยาโคบจริงๆแล้วพระพรนั้นยาโคบควรจะได้รับอยู่แล้ว แต่ว่ายาโคบเองก็ทำผิดด้วยเช่นกันก็คือเขาใช้เล่ห์เหลี่ยมโกงสิทธิบุตรหัวปีจากเอซาวโดยการปลอมตัวเป็นเอซาว เพราะว่าในตอนนั้นคุณพ่อของเขานะก็คืออิสอัคนะคะ เขาก็แก่มากแล้วก็ตาพร่ามัว เขาก็เลยสวมรอยไปเป็นเอซาว แล้วก็ไปขอสิทธิบุตรหัวปีจากคุณพ่อใช่ไหมคะ ยาโคบเขาก็เลย ได้รับพระพรนั้นแล้วก็ได้รับสิทธิบุตรหัวปีของเอซาวไปนะคะภายหลังเอซาวพยายามทำให้อิสอัคนะคะหรือว่าผู้เป็นพ่อนั้นเปลี่ยนใจ แต่ แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นมันก็สายเกินไปแล้ว พี่น้องคะ เราเห็นไหมคะว่า เราไม่สามารถกลับไปแก้ไขในอดีตได้เหมือนอย่างเอซาวใช่ไหมคะ ดังนั้นเราควรที่ จะรักษาสิทธิที่พระเจ้าทรงมอบให้กับเรา ถึงแม้ว่าภายหลังใช่ไหมคะพระพระคัมภีร์ได้บันทึกไว้ว่า เขาพยายามทำให้อิสอัคเปลี่ยนอ่ะ อิสอัคเปลี่ยนใจแต่ว่าสิ่งนั้นมันก็สายเกินไปถึงแม้ว่าเขาจะร้องห่มร้องไห้งม ร้องไห้แบบงมงายก็ตามแต่ว่าน้ำตาของเขาก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรทุกอย่างมันสายเกินไปแล้วค่ะพี่น้องคะในชีวิตของเราก็เช่นกันเรามีโอกาสพลาดจากพระคุณของพระเจ้าได้เสมอ พระคุณของพระเจ้าไม่ได้ล้มเหลวในชีวิตของเราแต่เราอาจจะขาดการพึ่งพระคุณของพระเจ้าได้เอซาวนะคะเป็นเครื่องเตือนสติเราทั้งหลาย ให้มีชีวิตอยู่เพื่อสิ่งที่ ด้อยกว่าขอพระเจ้าทรงช่วยให้เราทั้งหลายนะคะที่จะไม่พลาดจากพระคุณของพระเจ้าแล้วก็ไม่มี ลากขมขื่นรวมไปถึงไม่ประพฤติผิดทางเพศในชีวิตที่เรากำลังติดตามพระเยซูคริสต์อยู่นั้น เพราะพระคุณของพระเจ้านั้นจะทำให้เราแล้วก็ชีวิตของเราเป็นไปอย่างที่มันควรจะเป็นเพราะฉะนั้นเราต้องคอยระวังอยู่เสมอไม่ให้สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้น อย่าให้เราพลาดจากพระคุณของพระเจ้านะคะแต่ว่าให้เราดำเนินชีวิตที่ถูกต้องกับพระเจ้า วันต่อวันหรือว่า ดำเนินชีวิตที่เลียนแบบพระเยซูคริสต์นะคะ ค่ะดังนั้นขอให้พระวจนะคำของพระเจ้าที่เราได้ศึกษาในวันนี้ที่จะเป็นที่หนุนใจแล้วก็เป็นที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราทั้งหลายว่าเมื่อเราถูกพระเจ้าตีสอนอย่าให้เราท้อใจหมดหวังหรือว่าสิ้นหวังนะคะแต่ว่าให้เราลุกขึ้นมาใหม่แล้วก็ทำหน้าที่ของตนในการช่วยเหลือแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีนำผู้ที่อ่อนแอให้เขามีกำลังขึ้นมาใหม่แล้วก็ มีชีวิตที่ติดตามพระเจ้านะคะนอกจากนั้นเราเองต้องมีชีวิตที่มุ่งสู่เป้าหมายก็คือมุ่งสู่ ความสงบสุขหรือว่าสันติสุขนะคะเราทั้งหลายต้องเป็นผู้ที่สร้างสันตินำความสุขมาให้กับคนที่อยู่รอบข้างของเรานะคะมีชีวิตที่เป็นแบบอย่างที่ดีเพื่อที่เขาจะเห็นพระเยซูคริสต์ในชีวิตของเราทั้งหลายมุ่งสู่ความชอบธรรมของพระเจ้ารวมถึงมีชีวิตที่ระวังอันตรายอยู่เสมอในชีวิตของเรามีอันตรายเยอะแยะมากมายดังนั้นเราต้อง ระวังคือ ระวังที่จะไม่พลาดจากพระคุณของพระเจ้า ไม่มีรากขมขื่นและไม่ประพฤติผิดทางเพศในชีวิตที่เรากำลังดำเนินกับพระคริสต์อยู่นี้ ดังเช่นตัวอย่างชีวิตของเอซาวนะคะ ให้บทเรียนชีวิตของเอซาว ที่จะเป็นที่สอนใจ แล้วก็เตือน เราทั้งหลายนะคะ ให้ดำเนินชีวิตที่ถูกต้องกับพระเจ้า เพื่อที่เราทั้งหลายจะไม่พลาดจากพระคุณของพระเจ้า เพื่อที่เราทั้งหลายจะไม่พลาดที่จะรับสิ่งดีที่พระเจ้าทรงประทานให้กับเรานะคะ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ สรรเสริญข้าแต่พระบิดาเจ้าเราโมทนาขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระคุณความรักของพระองค์ ที่มีต่อชีวิตของเราทั้งหลายขอพระเจ้าทรงเมตตาที่เราทั้งหลายจะดำเนินชีวิตที่ถูกต้องกับพระเจ้า ให้ เรารับสิ่งดีที่พระองค์ทรงประทานให้กับเราด้วยพระองค์เจ้าข้าเราขอบคุณพระองค์ที่ หลายครั้งเราเองก็เป็นคนที่ไม่น่ารักแต่ว่าพระองค์ก็ยังทรงรักเราพระองค์ทรงตีสอนเรา เพื่อชีวิตของเราทั้งหลายจะเปลี่ยนแปลงแล้วก็เติบโตขึ้นในทางของพระองค์เราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเตือนเราในสิ่งต่างๆที่เราทำไม่ดีและให้ชีวิตของเรานั้นมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขให้ถูกต้องแล้วก็ขอบคุณพระองค์ ที่ขอพระองค์ทรงช่วยให้เราทั้งหลายมีชีวิตที่เป็นผู้ที่สร้างสันตินำความสุขมาให้คนที่อยู่รอบข้างของเราไม่เป็นหินสะดุดให้ผู้อื่นหรือว่าทำให้ผู้อื่นไม่มีความสุขเมื่อเขาอยู่ใกล้เราขอพระเจ้าอวยพรให้เรามีชีวิตที่ บริสุทธิ์ ให้เราเลียนแบบพระองค์ในความบริสุทธิ์ด้วยเช่นกันแล้วขอพระเจ้า เมตตาอวยพรให้เราทั้งหลายที่จะ ไม่พลาดจากพระคุณของพระเจ้าเราจะรับสิ่งดีจากพระคุณจากพระองค์อย่างเต็มที่แล้วก็ไม่มีชีวิต ไม่มีรากขมขื่นในชีวิตรวมถึงไม่ประพฤติผิดในทางเพศด้วยพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงอวยพรทั้งหลาย ด้วยเราขอบคุณพระองค์อธิษฐานในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน